วันไหนที่มาดูทุเรียนแล้วมันนอนไม่หลับเลย
<laughs> เราไม่หลับเลยเหรอ
นอนไม่หลับเลยเนี่ยตั้งแต่เจอหมอไก่มาคนโทรหาผมวันเป็นสิบสายว่าทำไมทุเรียนใช้อะไรมันดีขึ้น
ปิดหูปิดตา
สวยขึ้น อ่าปิดหูปิดตา
ลุงพรเกษตรก้าวไกลครับ ปลายทางอาจไกลแต่ไปถึงครับฟอร์ดเรนเจอร์นี่ครับ เอาละครับวันนี้ผมมีนัดกับพี่น้องเกษตรกรครับไม่ไม่เชิงมีนัดครับเพราะว่าผ่านไปผ่านมาที่พัทลุงเนี่ยจะเห็นว่ามี มีการปลูกทุเรียนกันเยอะครับคึกคักมากเลยครับนี่พัทลุงสังเกตดูว่า ภูเขาจะรูปร่างคล้ายๆแบบนี้ครับ
เราได้บ้าจะเรา
ไม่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 มันมัน
คนละเรื่องกัน
สวัสดีครับ
เป็นมันเป็น
ขออนุญาตนิดนึงสวัสดีครับผมลุงพรเกษตรก้าวไกลครับขออนุญาตเจ้าของสวนไลฟ์สดด้วยครับส่วนท่านนี้อาจารย์ภพศักดิ์ซึ่งมาด้วยกันรถกันเดียวกันครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางคุณพี่แนะนำตัวนี้ครับชื่ออะไรครับ
ผมร้อยตำรวจเอกประเสริฐธรรมเพชรครับ
แนะนำคุณดังกันนะเนี่ย
ข้าราชการบำนาญครับ ปลดเกษียณแล้วก็มาทำสวน
ตอนเกษียณแล้วทำสวน
ครับ
ทำสวนที่ทำคือสวนอะไรครับ
สวนทุเรียนครับ
ที่เห็นด้านหลังใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอ้โหกี่ปีแล้วครับตรงนี้ปลูก
เอ่อสองปีสี่เดือนครับ
สองปีสี่เดือนครับ
ครับ
พี่ประเสริฐบอกว่าจะพาอาจารย์ภพศักดิ์แล้วผมลุงพรด้วย
ครับผม
เราโกตูด้วยวันนี้อันนี้โกตูอยู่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 ในโกตู
ครับผม
ให้เห็นหน่อยนี่โกตูครับโกตูครับมาจาก
สวัสดีครับขอบคุณลุงพรครับขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับ
สุราษฎร์ธานี ครับเลยนะเนี่ยจากคุณปินเลยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ เอาเริ่มต้นยังไงดีครับ
คืออย่างนี้ครับวันนี้ครั้งนี้คือคือพี่ประเสริฐเนี่ยแกก็มาปรึกษาทางเมื่อกี้นะทางคุณไก่
ครับครับ อ่าคุณไก่คุณไก่
คุณไก่นี่เป็นมือดูแลทุเรียนมืออาชีพคราวนี้พอดีบังเอิญเนี่ยผมมาที่นี่เพื่อจะอบรมกลุ่มเกษตรกรพรุ่งนี้สองร้อยคนอ่าอันนี้
ครับ พรุ่งนี้เป็นวิทยากร อ่า
ทางคุณไก่ก็เลยชวนมาเดี๋ยวมาดูแปลงของพี่ประเสริฐ
อ่าครับ
รู้ว่าเรามีอะไรจะให้คำแนะนำได้บ้างในการปลูกทุเรียนนะครับว่าถ้าเจอแบบนี้แบบนี้มันเกิดจากอะไรได้จะแก้ไขยังไงนะครับอันนี้
โอ้ชัดเจนชัดเจน
อันนี้เราเริ่มต้นเลย
เริ่มเลยเลยครับเลยเลย
เราเริ่มต้นเลยอันนี้พอผมเดินลงมาปั๊บเนี่ยผมก็มองไปเห็นตัวแรกก่อนเลยนะครับ
ไป เจอเลย ครับครับครับ
ผมก็มองเห็นเนี่ยเราจะเห็นกิ่งเนี่ยมันโปร่งมาก
โปร่งมากโปร่งเกินไป
โปร่งเกินไปอันนี้เรียกว่าโปร่งเกินไป
เรา
คือคือในทุเรียนเล็กเนี่ย
ครับ
การแต่งกิ่งเรื่อยๆจะทำให้ต้นโตเร็ว
ครับ
แต่การแต่งกิ่งมากเกินไปจะกลับทำให้ต้นโตช้า
โอ
แล้วที่สำคัญเวลาต้นมันโตช้าเนี่ย
้
รากจะไม่โตด้วย
ครับ
นะครับทำไมรากไม่โตขึ้นอย่างนี้คือ
ผมไปผมว่าไปยืนใกล้ต้นเลยอาจารย์จะได้บรรยากาศหน่อย
อ่ะไปดูตรงนู้นนะผมจะอธิบายให้ฟังนะผมจะอธิบายให้ฟัง
ไป เชิญพี่กระเพชรครับ
นะ
ไปเชิญเลยครับเชิญเลยไป จะได้อธิบายกันชัดเจนครับเพราะว่าอยากให้ยืนที่ต้นเลยจับกิ่งเลยครับจับกิ่งเลย
ครับ คืออย่างนี้
ครับเชิญอาจารย์เชิญเลยครับ
อย่างเงี้ย ไม่ใช่แต่งกิ่ง
ครับ
อย่างนี้เรียกว่าเหลากิ่ง
เหลาเหลา
เหลากิ่ง คือการแต่งกิ่งหลักการคือเราเอากิ่งที่ไม่จำเป็นออก
ครับ
เอากิ่งที่ซ้อนกันออก
ครับ
เอากิ่งที่ไม่สมบูรณ์ออก
ครับ
เอากิ่งที่เกะกะออก
อืม
แต่ไม่ใช่เอากิ่งที่สมบูรณ์ออก เข้าใจไหมครับคราวนี้ก็เอากิ่งที่สมบูรณ์ออก
<laughs> นี่นี่ อาจารย์ครับบอกเจ้าของดีกว่าเจ้าของสวนดีกว่า
อ๋อไม่เป็นไรคืออย่างนี้คืออย่างนี้พี่ประเสริฐเขาเป็นเขา
<laughs> ครับครับ
ท่านก็เป็นข้าราชการบำนาญมาท่านก็เพิ่งเริ่มปลูกคราวนี้ท่านก็ท่านก็ให้คนมาดูแล
เออ ครับ
ตอนนี้จริงๆต้องไปต้องคือคนที่มาดูแลก็อาจจะมีความเข้าใจผิดคือเขาอยากให้คือแต่งกิ่งที่ทำให้ต้นโตเร็วเพราะหมายถึงว่ากิ่งที่ไม่จำเป็น
อ่า ครับ อ่า
ที่จะกินอาหารทุ่มเฟือย
ครับ
มันจะได้ออกไปจากต้นต้นจะได้เอาอาหารไปเลี้ยงยอดมันจะได้โตเร็วแต่ขนาดแต่เขาดันไปแต่งเกินมากเกินไป
เป็นเหลาไป
ทีนี้เขาเรียกว่าเหลากิ่ง
เอ
แต่ยังดียังไม่เหลามากบางคนนี่ผมเจออย่างเงี้ยเหลาเหลาจะเหลืออย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเหลาจะเหลือแต่ยอดเงี้ย
อ เหลือแต่ยอดอย่างนี้
อ่ะคราวนี้มันเหลากิ่งนี่มันมีผลเสียไงผมจะอธิบายอย่างนี้
อืมอืม
คือกิ่งเหล่านี้คือกิ่งที่มันสะสมอาหารแล้วถ้ามันมีใบที่สมบูรณ์อยู่นะ
ครับ อ่าครับ
เราจะเอาเฉพาะใบที่สมบูรณ์นะครับเรื่องสำคัญอันแรกก็คือว่าไอ้ใบเหล่านี้มันมีอาหารเยอะใบเหล่านี้มันมีความสำคัญต่อการแตกรากมาก เพราะว่าไอ้ใบเหล่านี้มันเก็บน้ำตาลไว้
อืม ครับ
แล้วพอน้ำตาลมันเหลือส่วนหนึ่งจะส่งไปเลี้ยงยอดก่อน
ครับผม
และอีกส่วนหนึ่งจะเลี้ยงลงเลี้ยงราก
อืม
ถ้ารากเราใส่ปุ๋ยแต่ไม่ได้กินอาหาร ปุ๋ยวัตถุดิบในการสร้างรากแต่อาหารคือน้ำตาลจากต้นที่มันสังเคราะห์
ครับ ครับ
คราวนี้เราไปเอากิ่งที่มันมีน้ำตาลออก
อืม
มันก็จะเหลืออาหารไปพอเลี้ยงยอดเท่านั้นไม่พอเลี้ยงราก คราวนี้สังเกตยังไงครับระบบรากก็จะไม่ค่อยโตเจริญเติบโตเต็มที่
อืม ครับ
เวลาระบบรากไม่เจริญมองทรงออกเลยครับต้นมันจะออกทรงสูงเห็นไหมครับเนี่ย
เออมันสูง
มันไม่ออกข้างอย่างนี้
ทั้งทั้งที่อยู่กลางแจ้งมากแดดดีมาก
อ่าคือทุเรียนทุเรียนมันต้องกลางออกเพราะอะไรครับเพราะว่าตรงนี้อาหารมันหมดเราเอาซะเกลี้ยงเลย
อืม ครับ
คราวนี้พออาหารมันเหลือมันเหลือมันต้องเลี้ยงอาหารทุเรียนน้ำตาลเลยต้องไปเลี้ยงรากกับเลี้ยงยอด พออาหารไปเลี้ยงรากไม่มีเหลือแต่อาหารมันก็ต้องเอาไปเลี้ยงยอดก่อน
ครับ
รากมันจะไม่ค่อยออก
อืม
รากมันยิ่งออกกว้างเท่าไหร่ต้นก็จะคืออย่างนี้ทรงรากกับทรงทรงรากกับทรงพุ่มนี่ทรงอันเดียวกัน
ครับ
รากรากออกไกลทรงพุ่มออกกว้าง
โอ
ถ้ารากออกแคบแสดงว่าถ้าทรงพุ่มอยู่แคบรากไม่ออก
้ รากไม่ออกหาอาหารได้ไม่เยอะ
คราวนี้การเหลากิ่ง การเหลากิ่งเนี่ยจะทำให้การเหลากิ่งเนี่ยจะทำให้ระบบรากไม่ออก
เออ นี่ข้อเสียข้อเสีย
นี่ข้อเสียข้อที่สองเนี่ย
ข้อที่สอง
การที่กิ่งกิ่งที่ควรมีไม่มีเนี่ยทำให้ทำให้น้ำหนักกิ่งไม่มี
ครับ
พอน้ำหนักกิ่งไม่มีกิ่งแทนที่จะโค้งได้ทรง
มันขึ้นอย่างนี้เลย อืม
กิ่งทุเรียนจะต้องเอียงประมาณหกสิบองศา
ครับ
หกสิบองศาเป็นกิ่งที่ไม่ใช่เก้าสิบนี่ก็ไม่ดีนะครับ
ครับ
หกสิบกำลังดีแต่ถ้ามาสามสิบเนี่ยมันจะไม่ออกดอก
อันนี้คือสามสิบ
อันนี้สามสิบ
ไม่ออกดอก
มันออกเพราะว่าเวลาตัด
มันไม่ชักนำในการออกดอก
ไม่ฮะเพราะว่าถูกถูกถูกแล้วเราเรียกอย่างนั้นช่างนำอันนี้ถ้ากระบวนการลึกๆคือว่าดอกมันท้องกิ่งต้องสะสมน้ำตาล
เออ โอ้โห
คราวนี้พอมันอย่างนี้ครับมันสะสมไม่ได้ครับมันไหลปื้ดลงไหลปื้ดลงไหลปื้ดลงตลอด
โอ
เวลาทำทำดอกเราทำยากนึกออกไหมครับ
้ อืมอืม
เพราะว่ากระบวนการสะสมน้ำตาลลงท้องกิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นยากออกได้เหมือนกันถ้าคนทำต้นใบดีๆก็อาจจะออกได้แต่ถ้าทั่วไปมันจะออกไม่ค่อยได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นองศาของกิ่งนี่อยู่หกสิบ
ครับ
ตอนนี้ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราจะแก้ยังไงวิธีการแก้
เดี๋ยวอาจารย์ก่อนก่อนก่อนพูดนะผมขอแทรกนิดนึงคือผมเห็นในสภาพอาจารย์บอกบางคนเอาขวดน้ำตวงคิงแล้วผม
เชิญครับ ไม่ต้องคือธรรมชาติของมันเนี่ยทุเรียนธรรมชาติกิ่งมันหกสิบองศาอยู่แล้ว
นะ ครับ
ไม่ต้องคือถ้าน้ำหนักกิ่งมันมาส่งรากมันออก พอส่งรากมันยืดยอดจะยืดน้ำหนักข้างจะออก
ครับ อืม
กิ่งมันจะลงเอง
โอ
คราวนี้วิธีวิธีสร้างทรงต้นเนี่ย
้ อ้าวเชิญอาจารย์ต่อเลยครับเชิญต่อเลย
คราวนี้วิธีสร้างทรงต้นไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่การเอากิ่งน้ำเอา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 ขวดมาถ่วง
ครับ
วิธีสร้างทรงต้นคือดึงรากออกไป ให้รากตะขาบเขาเดินออกไปกว้างที่สุดพอรากตะขาบเขาเดินปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวทรงมันจะเริ่มเปลี่ยนเอง
อืม
ทรงมันจะเริ่มเปลี่ยนเองคราวนี้เราจะทำยังไงครับ
อ่ะมีคำถามมีคำถามอาจารย์อ้าวอาจารย์ต่อเลย
คราวนี้คราวนี้จะทำไงครับตอนนี้เราต้องฟื้นฟูรากเพราะรากเนี่ยวงวนวนจะอยู่แคบใช่ไหมครับ
รากน่ารากน่าจะอยู่ขนาดนี้
ใช่ใช่รากมันจะอยู่อย่างนี้อาจจะเกินหน่อยอาจจะว่าเรายังตัดแต่งเนี่ยอาจจะออกมาสักนิด
วิธีวิธีชักนำราก
วิธีชักนำรากนะครับตอนนี้ กระตุ้นให้มันแตกก่อน
ครับ
ตัวที่จะกระตุ้นรากให้มันแตกก็มี กรดอะมิโน
ครับผม
ฮิวมิกกรดอะมิโน
นิวมี
อืม
แล้วก็ humic fulvic
ครับผม
แล้วก็ zinc
สิง
สามตัว
สามตัวถ้ากระตุ้นไม่ออก
สิงนี่กับสังกะสีเหรอ
zinc นี่คือสังกะสี
ครับ
นะครับ
อืม
ให้ทางดินให้ทางราก
อืม
นะครับลงไปที่ทั้งดินทั้งรากแต่ผมผมว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทางทางคุณคุณไก่นี่เข้าใจละนะครับ
ครับ
สุดท้ายนะถ้ามันมันแย่ๆกว่านี้นะบางทีต้องใช้ออกซินพ่นช่วย
โอ
แต่ทรงขนาดนี้ไม่จำเป็นเพราะการใช้ฮอร์โมนนี้ถ้าไม่ถ้าไม่ชำนาญจริงผมไม่อยากให้ใช้
้
อันนี้ถ้าเราใช้เราใช้ฮิวมิกเอสฟอร์ร้อยแล้วเราใช้ไอ้ไอ้กรดอะมิโนเฮอริเคนแล้วเราใช้ zinc เทอร์โบเนี่ย พ่นที่รากแล้วก็พ่นที่ใบมันจะกระตุ้นการแตกรากมา
อืม อืม
เสร็จแล้วพอมันแตกรากปั๊บเราต้องให้มันให้อาหารให้วัตถุดิบในการสร้างรากเมื่อกี้กระตุ้นให้แตกนะอันนี้วัตถุดิบในการสร้างราก
ครับครับ เออให้ธาตุอาหารแล้ว
ก็คือธาตุอาหาร
อืม
ก็คือพวกปุ๋ยฟอสฟอรัสลูกหนาม
ครับ
เอาลูกหนามมา
อืม
เอาลูกหนามมาหว่านให้มีปุ๋ยมี
มาวางเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหนามบางพื้นที่ไม่รู้อะอะไร
ปุ๋ยตัวพีบ้าง
ไม่ไม่เป็นไรนี่ของของของโค้ชปูมีอยู่
คือใคร
นะ
เดี๋ยวให้ท่านดูครับ
นะครับ
ผมกำลังชักนำชักนำ
นี่นี่ตัวอย่าง
คือตัวนี้คือเราพูดง่ายๆในวัตถุดิบในการการสร้างรากก็คือฟอสฟอรัสกับแคลเซียม
ในการหา อ่าครับ
ถ้าได้ฟอสฟอรัสกับแคลเซียมพอเขาแตกรากปั๊บเขาได้ฟอสฟอรัสกับแคลเซียมรากเขาจะเริ่มเดิน
อ่า
อ่าคราวนี้เราก็พูดง่ายๆเราก็ต้องให้ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสกับแคลเซียม
ตัวพีตัวพี
ร่วมกันตัว P แต่ไม่ต้องสูงมาก P กลางๆนะครับ
ครับ
P กลางๆอ่านะกับกับตัวอ่ากับตัวแคลเซียม
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็ดึงเริ่มรากมันจะเริ่มแตกออกไปอ่าคราวนี้เราก็ไปเริ่มบำรุงยอดอ้อยตัวนึงต้องให้โบรอนด้วย
อืม อืม
โบลอนใช่ใช่
โบรอนโบรอนจะช่วย
ใบใบ
ก่อนผมก็ใส่เข้าไปแล้ว
การกระตุ้นการแตก การสร้างรากไปด้วย
ครับ
อ่าครับอันนี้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 เรื่องที่หนึ่งที่เราพบในที่นี้
ครับ
คราวนี้เรื่องที่สองที่พบเนี่ยนะครับก็คือว่ายอดมันมีอาการขาดโบรอน
อ้าว
ไม่ถึงกับขาดมาก
ครับ
อันนี้ยังไม่เรียกว่าขาดมากแต่เรียกว่าขาด
ยอดขาดโบรอน
ยอดขาดโบรอน
อืม
คือการขาดโบรอนอาการการขาดโบรอนเนี่ยนะครับ
สั้น
ข้อมันจะสั้นผิดปกติและถี่ยิบเลย
ข้อสั้น
ข้อสั้นนี่ยังยังยังไม่ถึงกับขาดสนิท
อืม ครับ
ถ้าสมมติว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะขาดสักยี่สิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
แต่ผมว่ารอบหน้าน่าจะยืดเพราะผมใส่ทั้งแกนเซียมโบรอนและโบรอนเดียว
ครับ
ถูกไหมรอบรอบรอบที่
อืม
พอ
ผ่านมาเนี้ย
อืมอืม
พอได้รับโบลอนเดี๋ยวเขาจะเริ่มยืดแต่มันแต่มันมีอีกนิดนึงเดี๋ยวผมขอจบเพื่อจะใช่ใช่จบมันมีบางทีมีพวกอวิชชาครับถ้าการยืดเขาจะใช้จิ๊บไปยืดยอด
ทีนี้ ครับ อ่า เจ็บดีได้
แต่ผมเนี่ยจะไม่ใช้พวกฮอร์โมนเรื่องยอดโดยจำเป็นไม่เป็นไรเราจะให้ว่าปัญหามันเกิดจากการขาดโบลอนใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้โบลอนก่อนอ่าแต่จิ๊บเนี่ยเป็นตัวตัวช่วยตอนหลังอ่ะเชิญครับคุณไก่เชิญ
แปลงนี้ที่ผมไม่ไม่ไม่ใช้จิ๊บมาช่วยดึงงานเนื่องจากเนื่องจากว่าผมต้องพ่นทุกทุกต้นบางต้นมันยืดอยู่แล้ว
ถูกละ อืม อ่าบางต้นมันมันไม่ได้ถึงกับขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
แต่ผม ใช่แต่นี้ถ้าผมใส่จิ๊บไปเดี๋ยวมันก็ เกินไปอีกมันก็มีปัญหาอีก
ถูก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 
เพราะนั้นเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาห้อยป้ายต้นไหนที่สมควรใช้
ครับ
เราก็จะใช้ถูกไหมฮะเราเราจะมาห้อยป้ายสีขาวไว้แต่เนี้ยก็ข้อสั้น
ครับ ครับ แต่อย่างนี้นะครับคือเวลาเวลาพืชแสดงอาการขาดขาดธาตุอาหารเนี่ยผมไม่อยากให้ใช้ฮอร์โมนแก้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามันยังขาดโบลอนอยู่ถึงจะใช้จิ๊บยืดข้อจะยืดออกแต่ในต้นมันยังขาดโบลอนผลของการขาดโบลอนมันก็จะทำรากไม่เดินดอกไม่ค่อยออกดอกผสมไม่ติดลูกเม็ดไม่โตอะไรอย่างเงี้ยหรือเม็ดข้างในเน่าเสีย
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องแก้ที่จุดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราใช้ฮอร์โมนช่วยได้แล้วแต่อย่างที่คุณไก่บอกถูกเราไม่ควรใช้เพราะว่ามันมีมันมันมันมีบางต้นอีกต้นปกติอยู่นะครับโอ้โห
มันมันมีต้นที่ปกติอยู่ไงครับมันปกติอยู่เพราะนั้นเราเราเรามาเรามาแก้ตามอาจารย์ว่าดีกว่าใส่ลูกน้ำนะเราก็ไปเติมซิงเทอร์โบ
อืม
ครับ
ใช่ไหมเติมอะมิโนของอาจารย์เข้าไป
ครับ แล้วอาจจะให้ปุ๋ยฟอสเฟตช่วยนิดหน่อยปุ๋ยฟอสเฟตกลางๆนะครับไม่ได้สูงมากเกินไปครับช่วยอยู่
ได้ ครับผมได้ได้ ได้ โอ้โห
การทำทุเรียนนี่เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะ
ไม่ไม่หมูว่าแปลงแปลงนี้ยากหน่อยนะแปลงนี้โค่นเซียนก็เขาทำมาไม่รู้อะไร
<laughs> เออ
นะครับ
เขาใส่อะไรผมก็ไม่รู้แต่เจอเหมือนโอ้โหแต่แต่
ก็ เท่าที่ดู ครับเชิญนะ
แต่แปลงนี้ที่ผมชอบนะ ที่ผมชอบหนึ่งใกล้ถนน
ช้างอะไรของร่วน
เจ้าของพอเราคุยตอนนี้เขายอมรับ
อ่า
ครับครับ
เขาก็ยอมรับนะ
ครับ
อ่าอ่านหน้าไปทางกล้องด้วย
เขายอมรับที่จะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไง
อืม
มันก็เลยเดินไปได้อาจารย์แต่บางเจ้าเขาไม่ยอมรับก็ทำยากต้องถอย
อืม
ครับครับ
อ๋อ
ทีนี้พอบอกว่าสมร่องแกก็สมเลยนะ
อ่า
ก็ดีฮะดีฮะดีฮะเพราะตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วการปลูกทุเรียนนี่เป็นองค์ความรู้
อ่า ก็ก็ถูกครับ
อ่า
เป็นองค์ความรู้ที่เราเราต้องใช้เรื่องที่ถูกต้องแล้วแล้วจริงๆเนี่ยไม่ใช่ไม่คือจริงๆสวนทุเรียนเนี่ยนะมันเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลจริงๆนะ
อาจารย์ ครับ
อืม
บางบางทีผมผ่านไปเห็นสวนทุเรียนโทรมๆผมก็ไม่ก็ไม่กล้าเดินเข้าไปนะ
คือคืออาจารย์ผมเห็นบ่อยต้นที่แบบแคลกแกลนไม่โตใบเหลืองๆอะนะแต่พอฟังอาจารย์เริ่มเข้าใจตรงนี้แล้วว่าระบบราก
ครับ อืม
ใช่
ต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาอ่า
ระบบการให้แคลเซียมระบบการให้ธาตุอาหารการบริหารจัดการธาตุอาหารไม่ถูกต้อง
ก็ก็เนี่ยมันมัน
ต้องถูกต้อง
หรือการการตัดแต่งต้นการมันผิดไป
มันผิด
มันมันมันผิดไปแต่แต่งต้นเนี่ย
ผิดเพี้ยนไปหมด
แล้วแล้วคิดดูว่าทุเรียนมารุ่นนี้นะยังใส่หัวน้ำอย่างนี้อยู่อีกมันไม่ใช่
ครับ
หัวน้ำมันต้องสามร้อยสิบองศาแล้ว
อ๋อต่อไปก็ต้องใช่ใช่ถูกถูกตอนนี้เรา
ต้องใช้ตัวนี้แล้วผมก็เลยสั่งหัว
ระบบระบบ
ใช้สองหัวอยู่
ไลนอฟมา
สปริงเกอร์ใช่ไหมครับ
ครับครับสั่งสั่งหัวไลนอฟมาแล้วยังมาไม่ถึงครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนหมด
ระบบสปริงเกอร์อ่ะถูกถูกครับ ไม่เป็นไรยังยังพอได้ยังพอได้ยังพอได้
ยังพอได้แต่ว่า มันได้ไม่รอบอ่ะ
อ่า
ครับครับครับ
ครับครับครับ
มันได้เป็นบางส่วนถูกไหมอาจารย์
ก็ก็ต้องก็ต้องขอบคุณนะพี่ไก่ที่เป็น
อืม อืม
ผู้เชี่ยวชาญในการบริหารจัดการเรื่องการดูแลสวนทุเรียนที่ที่เข้ามาช่วย เสริมทางทางพี่ประเสริฐแต่ขณะเดียวกันก็ก็ต้องขอบคุณพี่ประเสริฐที่
ประเสริฐพี่ประเสริฐ
ที่เข้ามาร่วม
เปิดใจ
นะครับร่วมในการทำทำสวนทุเรียน
ใช่
คืออย่างนี้เราเราต้องการเราไม่ใช่สวนทุเรียนเราไม่ได้เราไม่ต้องการคนเก่งเรื่องเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ อืม
พี่ประเสริฐมีที่มีเงินลงทุนมีความตั้งใจที่จะปลูกนะครับอ้าวแล้วก็มามาเจอกับทาง
ครับ ไก่
คุณไก่นะครับก็เอาองค์ความรู้มาเสริมส่วนผมน่ะก็เป็นคนนอกพื้นที่ก็จริงแต่ว่าเราอาจจะมีความรู้เรื่องเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรบ้างเราก็มาแนะนำให้ได้มาเสริมในสิ่งที่ที่ขาดตกบกพร่องอยู่
เอ่อ
ครับครับถูกต้องครับ
นะครับครับผม
ให้ให้วิชาการแน่นหนาขึ้น
ถ้าไม่ใช่ใช่
ครับครับเพราะเดี๋ยวนี้มันต้องไปพร้อมวิชาการละนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ผมเลยนะวันไหนที่มาดูทุเรียนแล้วมัน มันเหี่ยวผมเฉากลับไปนอนไม่หลับเลย
<laughs> น้องไม่หลับเลยเหรอ
นอนไม่หลับเลยเนี่ยตั้งแต่เจอหมอไก่มาดูว่า
เออ
ตอนนี้นะมีคนโทรหาผมวันเป็นสิบสายว่าทำไมทุเรียนใช้อะไรมันดีขึ้น
ปิดหูปิดตา
สวยขึ้น อ่าเป็นหูปิดตา
รู้สึกว่าคุณไก่มาดูแลไม่ไม่ไม่นานเนี่ยเดือนสอง
ทุกวันเลยทุกวันเลย
ใช่
เดือนเองใช่ไหม
ยังไม่ถึงเดือนเลย
เอาไม่ถึงเดือนเลยดีขึ้น
เมื่อวันที่แปดเนี่ยเริ่มครั้งแรก
อาแต่ผมมาดูนะผมจะเล่าให้ฟังอย่างสมมติถ่ายไปต้นนี้นะ
อ่า
เรามองเห็นการแตกใบการแตกใบใบใหม่กับใบเก่านี่เราดูเห็นความแตกต่างดูรู้เลยว่ามีการให้ปุ๋ยแบบแบบเดิมที่ไม่ค่อยดี
ครับ
อ่า
พอให้ยอดทรงใหม่เนี่ยต่างนะครับถ้าลองลอง
ต้นวัวชน
อ่าเอาตัวนี้ก็ได้ไม่ต้องต้นไกลเนี่ยต้นนี้ก็ได้อ่าอ่านี่นะฮะ
อ่าไปไปไป ดูนี้เลยครับเพื่อนๆถ้ามีคำถามอะไรก็
เนี่ย จ่อลงไปเนี่ยนะผมดูเนี่ย
สอบถาม อ่า
เนี่ยจะใบใบเหลืองใบแบบไม่
ใบเหลืองบาง
ใบเหลืองมากเมื่อก่อนใบเหลืองมาก
บาง
ใบแบบนี้หนึ่งคลอโรฟิลไม่ค่อยเพียงพอสองไม่มีการสะสมอาหารเพราะว่าใบที่มีการสะสมอาหารต้องดำเข้มหนานุ่ม นะครับแต่นี่ใบนี้กรอบ ใบกรอบแก้รบเลย
โอ ได้ยินเสียงกรอบเลยนะ
กรอบแต่แต่ไม่รู้นะว่าไปสะสมอาหารดีๆมันจะนุ่มเลย
โอ้โห อืม
นะนี่ใบหักเป็นชิ้นๆเลยเห็นไหม้
โอ แตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง
เนี่ยนะอันเนี้ย คือใบเดิมไม่ดีแต่ว่าพอดูยอดใหม่เนี่ยดี
โอ
เห็นนะฮะดูยอดที่แตกมาใหม่ข้างบนเนี่ยอ้วนอวบ
้ อ้วน
นะครับแล้วก็
เริ่มดีเริ่มดี
การแตกปีเนี่ยนี่ดูตรงนี้นะฮะใบที่สมบูรณ์เนี่ยไอปีที่ออกมาเนี่ยปีที่ออกอยู่ข้างๆใบดาบเนี่ยมันจะสวยเลย
อืม
นะครับก็แสดงว่าการให้ปุ๋ยสองชุดเนี่ยมันคนละแบบกันละ
ครับครับ
นะครับการให้ปุ๋ยสองชุดแล้วการให้ปุ๋ยรอบชุดสองเนี่ยดีกว่าดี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 มากนะครับดีมากนะครับก็
เริ่มเห็นมีความแตกต่าง อย่างมีนัยสำคัญ ครับ
ก็ <laughs> ดีใจด้วยท่านเจ้าของสวนครับที่ได้มาเจอ
ท่านเจ้าของสวนมี
พี่
ขอบคุณ
คำถาม
พี่ไก่
มากครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับครับได้พี่
ท่านเจ้าของสวน
ขอบคุณมาก
ไก่มาช่วยดูแล
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีไม่มี
ก็ค่อยๆไปครับ
ถ้าไงก็ต้องผมต้องนี่ยกให้หมอไก่และถามสวนยกให้หมอไก่
ครับ
ท่านประเสริฐนอนหลับสบายเลยใช่ไหมครับ
การนอนหลับแล้วนอนหลับแล้ว
นอนหลับแล้วตอนแรกนอนไม่หลับตอนแรกนอนไม่หลับแต่ได้หมอไก่ไหม
เมื่อก่อนเมื่อไม่เมื่อก่อนไม่เคยเข้ามาด้วยไงเมื่อก่อนเดี๋ยวมาถึงก็
ให้คนอื่นดูแล
ให้คนอื่นดูแลแล้วตัดกิ่งหมดเลยแล้วก็เสียดายเลยพอเข้ามาก็ทะเลาะกันก็เลยตัดสินใจว่าไม่มาดีกว่าเสียดายเสียดายกิ่ง้ไงเสียดายกิ่ง
โอ แต่ตอนนี้ต้องมาบ่อยเลยนะเพราะว่าเห็นเริ่มเห็นแสงสว่างแล้ว
<laughs> มาทุกวันแล้วเดี๋ยวนี้เมียมาทุกวันแล้ว
มาทุกวันแล้ว
ค่อยๆครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวค่อยๆดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีครับให้กำลังใจ
ใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง
ตอนนี้ติดถนนเป็นเรื่องโชว์ด้วยนะ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามชมเกษตรก้าวไกลไปด้วยกันตอนนี้ผมได้ยินเสียงจักรกลเกษตรกำลังทำงานผมถามพี่ปีชาบอกว่ากำลังขุดสระน้ำลูกใหญ่เพราะว่าน้ำนี่คือหัวใจการเกษตรแต่คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูครับขอบคุณและสวัสดีครับ